ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ภายใต้นโยบายและกลไกการบริหารร่วม ทั้งแผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหา และพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ พุทธศักราช 2558 ถึง 2560 ภายใต้ภารกิจกลุ่มงาน 7 กลุ่มงาน สรุปรายงานความก้าวหน้าตามภารกิจงาน 7 กลุ่มงาน ได้ดังนี้ กลุ่มภารกิจงานที่ 1 งานรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โครงการเสริมสร้างความปลอดภัยและความเข้มแข็งในพื้นที่เขตเมือง 13 เมือง ดำเนินการจัดตั้งไทยอาสาป้องกันชาติ ทั้ง 12 แห่ง 966 คน ดำเนินการประชุมทำความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินงานของกู้ชีพจังหวัดชายแดนภาคใต้ โครงการสร้างความปลอดภัย ความเข้มแข็งของหมู่บ้าน ตำบล ดำเนินการโอนเงินไปยังหมู่บ้านเป้าหมาย โดยเน้นย้ำการทำงานแบบบูรณาการ โดยยึดคัมภีร์ 8 เล่มเป็นหลัก กลุ่มภารกิจงานที่ 2 งานอำนวยความยุติธรรม และเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ โครงการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ สิทธิมนุษยชน บริการรับเรื่องร้องเรียน ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหา หรือให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นผ่านสายด่วน 1880 ช่วยเหลือไกล่เกลี่ยข้อพิพาท เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมาย ป้องกันสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายแก่ประชาชนที่มาใช้บริการประจำจังหวัด 5 จังหวัด สนับสนุนเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์บริการประชาชน ประจำสถานีตำรวจ สำนักงานที่ดิน ที่ว่าการอำเภอ และโรงพยาบาล ดำเนินการโครงการคลายทุกข์ที่ต้นทาง เพื่อรับเรื่องราวร้องทุกข์ถึงระดับพื้นที่ เชื่อมโยงเครือข่ายทุกอำเภอ โครงการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ ช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ กรณีถูกหมายพรก.และปวิอาญา ซึ่งต่อมาไม่ปรากฏความผิด ช่วยเหลือเยียวยากรณีประชาชนเสียชีวิตและทุพพลภาพ กลุ่มภารกิจงานที่ 3 งานสร้างความเข้าใจทั้งในและต่างประเทศ สิทธิมนุษยชน โครงการสื่อสารสร้างความเข้าใจที่ดีต่อกันทั้งในและต่างประเทศ เพื่อเปิดรับการสื่อสารให้ประชาชนรับรู้ในทุกระดับ โครงการอุดหนุนพิเศษ 3 เดือนให้กับอิหม่าม กลุ่มภารกิจงานที่ 4 งานการศึกษา ศาสนา และศิลปวัฒนธรรม โครงการส่งเสริมและจัดการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ โครงการการันตีตาดีกา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน โครงการพัฒนาปอเนาะน่าเรียน โดยใช้การสอนอาชีวะเสริม ติวนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ร่วมกับสถานีวิทยุจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ส่งเสริมครูเก่งเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตการศึกษา ตามโครงการครูพันธุ์ใหม่พิชิตผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา โครงการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ศาสนา เพื่อแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ อำนวยความสะดวกผู้เดินทางกลับจากการไปประกอบพิธีฮัจญ์และขยายผลการจัดตั้งครอบครัวคุณธรรม กลุ่มภารกิจงานที่ 5 งานพัฒนาตามศักยภาพของพื้นที่และคุณภาพชีวิตประชาชน โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนระดับหมู่บ้านจังหวัดชายแดนภาคใต้ โอนเงินเข้าบัญชีหมู่บ้านเป้าหมาย เพื่อดำเนินการแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนระดับหมู่บ้าน บูรณาการกิจกรรมในแผนคัมภีร์ 8 เล่ม โครงการแก้ไขปัญหาที่ดินเร่งด่วนที่นิคมสร้างตนเองสุขิริน อุทยานแห่งชาติบูโด สุไหงปาดี ที่ดินอำเภอไม้แก่น โครงการส่งเสริมฟื้นฟูและพัฒนาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ จัดแสดงและจำหน่ายสินค้า จัดตั้งกลุ่มตามแผนความต้องการของชุมชนหมู่บ้าน เพื่อสนับสนุนแผนชุมชนหมู่บ้าน กลุ่มภารกิจงานที่ 6 งานเพิ่มประสิทธิภาพภาครัฐ และการขับเคลื่อนนโยบาย โครงการบัณฑิตอาสาพัฒนามาตุภูมิ ดำเนินการประชุมเครือข่ายบัณฑิตอาสาพัฒนามาตุภูมิใน 40 อำเภอ และสนับสนุนการดำเนินงานบัณฑิต ดำเนินโครงการองค์กรใสสะอาดจังหวัดชายแดนภาคใต้ ศอ.บต. ร่วมกับปปช.จังหวัดชายแดนภาคใต้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 267 แห่ง กลุ่มภารกิจงานที่ 7 งานแสวงหาทางออกจากความขัดแย้งโดยสันติวิธี โครงการส่งเสริมกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติภาพ กับบุคคลที่มีความเห็นต่างจากรัฐ ให้ความร่วมมือกับคณะอนุกรรมาธิการ การขับเคลื่อนเยาวชนเพื่อปฏิรูปประเทศไทย ประชุมเครือข่ายเยาวชนในพื้นที่ ส่งเสริมและสนับสนุนเครือข่ายนิสิตมหาวิทยาลัยทักษิณ หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต สร้างเครือข่ายนักศึกษาสังคมสงเคราะห์ เยาวชน นักวิจัยท้องถิ่น มีส่วนร่วมพัฒนาการขับเคลื่อนสันติสุข ผลประเมินจากการสำรวจความคิดเห็นของประชาชน ต่อการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาล และแนวทางของคปต.ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาทำการสำรวจความคิดเห็นของประชาชน ต่อการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาล และแนวทางของคปต.ในพื้นที่ 37 อำเภอของจังหวัดชายแดนภาคใต้ และ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลา ปรากฏว่าช่วงเวลา 4 เดือน ที่รัฐบาลเป็นรัฐบาลคสช.กับการแก้ไขปัญหาเพื่อพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เหตุการณ์ลดลง78%รัฐบาลมาถูกทาง72%และมั่นใจในการทำงานของศูนย์ปฏิบัติการอำเภอ ว่ามีเอกภาพและสร้างประสิทธิภาพมากขึ้น68%
ผมเป็นเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งมีภารกิจส่วนสำคัญในการกำกับดูแลแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมยังเป็นคนจังหวัดปัตตานี ซึ่งสามารถเรียนได้ว่าตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมาที่เรามีสถานการณ์การก่อเหตุร้ายในพื้นที่ สามารถพูดได้เต็มปากว่าจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราวันนี้ดีขึ้นแล้วครับ
วันนี้ชายแดนใต้เราดีขึ้นแล้ว
ดีใจเหลือเกินที่คุณครูหนูมาโรงเรียนได้ทุกวันค่ะ
ถ้าทุกฝ่ายร่วมมือกันสันติสุขเกิดขึ้นแน่ครับ
วันนี้เรากล้าออกจากบ้าน
วันนี้เรารู้สึกปลอดภัยมากขึ้นค่ะ
เวลานี้คนร้ายก่อเหตุเจ้าหน้าที่จับกุมได้ ชาวบ้านเราพร้อมแจ้งตำรวจทหารและกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ดีครับ ไม่เครียดไม่กังวลขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับ
วันนี้ญาติพี่น้องอยู่ไกลๆกลับมาเยี่ยมเรามากขึ้น ไม่กลัวแล้ว
วันนี้ออกมาขายของแต่ก่อนกลัวเดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้ว
ฉันเชื่อความสันติสุขเกิดได้แน่นอน
เมื่อก่อนปิดบ้านและรีบเข้านอน แต่เดี๋ยวนี้ปิดดึกได้แล้ว กล้ามานั่งคุยกันหน้าบ้านเหมือนเดิม เพราะไม่กลัวอะไรแล้ว
ติดไฟสว่างมากๆใครจะทำอะไรไม่ดีก็ไม่กล้า เหมือนว่าสว่างเมืองสว่างใจ
ชายแดนใต้ของเราวันนี้ดีขึ้นแล้ว